สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครู Phornthip Seesuay ในหัวข้อ การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก และประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 66 นะคะ ดูตัวอย่างไปพร้อมๆกับคุณครู คุณครูจะแสดงวิธีทำให้ดู 2 ข้อ แล้วก็ให้นักเรียนทำเพิ่มอีก 4 ข้อนะคะ เปิดสมุดแล้วเขียนวันที่เลข 0 ถึงเลข 9 ไทยและอาราบิกนะคะนักเรียน จากนั้นเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่ครูยกมาเป็นข้อ 2 นะคะ 32,000 บวกกับตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ 51,440 นะคะ การที่เราจะหาคำตอบนะคะนักเรียนเราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบหาตัวไม่ทราบค่าในครั้งนี้ ทีนี้นักเรียนถ้าตัวไม่ทราบค่าอยู่หลังเครื่องหมายบวก มันจะมีเลขที่มากที่สุดอยู่หลังเครื่องหมายเท่ากับนั่นคือเลขที่มากที่สุด เอาเลขที่มากที่สุดมาเขียนก่อนนะคะ เราก็จะได้ 51,440 เนี่ยมาเขียนก่อน เครื่องหมายโจทย์เราใช่ไหมคะ เป็นเครื่องหมายบวก เราจะใช้เครื่องหมายตรงข้ามค่ะนักเรียน จากบวกตรงข้ามกับบวกคือลบ ก็เหมือนนักเรียนมีเงินอยู่ 10 บาท 51,440 เหมือนมีเงินอยู่ 10 บาท ทีนี้ซื้อดินสอไป 3 บาทนี่ค่ะ ซื้อไป 3 บาท แล้วก็ซื้อสมุด แต่เราไม่รู้ว่าสมุดเท่าไหร่ ก็ต้องเอาเงินที่มีใช่ไหมคะ ลบกับจำนวนที่ซื้ออีกอย่างหนึ่ง เพื่อที่จะรู้ว่าสมุดราคาเท่าไหร่นั่นเอง ก็คือ 51,440 ลบกับจำนวนอีกจำนวนหนึ่งที่เรามีนั่นก็คือ 32,000 นะคะนักเรียน เท่ากับตัวที่เราไม่ทราบค่านะคะ ทีนี้เราก็มาทำการลบกันค่ะนักเรียน ลบเวลาลบเหมือนเดิม หลักหน่วยลบหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยลบหลักหน่วย หลักหน่วยของเราก็คือเลข 0 0 ลบ 0 เท่ากับ 0 ค่ะ ต่อมาหลัก 10 หลัก 10 ของเราคือ 4 40 ลบ 0 10 เท่ากับ 4 นะคะ นักเรียนหลัก 4 ก็จะได้เลข 4 ต่อมาหลักร้อย หลักร้อยของเราก็คือ 400 400 ลบ 0 ร้อยก็จะเป็น 400 หลักพัน หลักพัน หลักพันของเรามีอยู่ 1,000 1,000 ลบ 2,000 ไม่ได้ กระจายจากเดิมมีอยู่ 5 เหลือ 4 จากเดิมมีอยู่ 1 ก็กลายเป็น 11 แบบนี้ กระจาย 50,000 มาให้ 1,000 นะคะ เดิมมีอยู่ 50,000 กระจายไป 10,000 เหลือ 40,000 จากเดิมมี 1,000 เขากระจายมาให้ 10,000 1,000 เท่ากับ 10,000 10,000 บวกอีก 1 ที่มีอยู่ก็กลายเป็น 11 11 ลบ 2 เท่ากับ 9 และสุดท้ายหลักหมื่น หลักหมื่นมี 40,000 40,000 ลบ 30,000 เท่ากับ 10,000 นะคะ ดังนั้นตัวที่เราไม่ทราบค่าก็คือ 19,440 ค่ะนักเรียน 19,440 เราก็นำตัวไม่ทราบค่าที่เราหามาได้เนี่ยค่ะ มาใส่ในสี่เหลี่ยมนี้ก็คือ 19,440 แล้วก็เอาตัวที่เราไม่ทราบค่ามาตอบนะคะนักเรียน ตัวที่เราหามาเนี่ยมาตอบ ดังนั้น 32,000 บวกกับ 19,440 เท่ากับ 51,440 ค่ะนักเรียน ตอบ 19,440 ค่ะ เมื่อตอบเสร็จแล้วให้ขีดเส้นกั้นข้อ เป็นอันเสร็จ1ข้อค่ะ เรียบร้อยแล้ว การแสดงวิธีทำของการหาตัวไม่ทราบค่านะคะ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหา ถ้าตัวที่เราไม่ทราบค่าอยู่หลังเครื่องหมายบวก เราจะย้ายมันมานำจำนวน2จำนวนมาลบกัน เอาเลขมากตั้งลบด้วยเลขน้อยนะคะ ต่อมา ตัวอย่างข้อ 8 ค่ะนักเรียน ตัวไม่ทราบค่าอยู่ข้างหน้า เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเป็นเครื่องหมายบวก เราจะย้ายมาลบนะคะ จะเปลี่ยนจากบวกเป็นลบ ไม่ว่าจะอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหน้าเครื่องหมายบวกหรือหลังเครื่องหมายบวก เราจะใช้เครื่องหมายลบ แต่ถ้าเป็นเรื่องถัดไปที่เราจะเรียนกันชั่วโมงหน้า เป็นเครื่องหมายลบ มันจะมีวิธีการที่แตกต่างกันไป ชั่วโมงนี้เราเรียนเครื่องหมายบวกก่อน โอเค มา โจทย์ของเราก็คือจำนวนจำนวนหนึ่งนะคะ ที่เราไม่ทราบค่าบวกกับ 9,362 เท่ากับ 30,000 เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาคำตอบนะคะ จะได้นำตัวมากมาเขียนก่อนค่ะ ตัวมากระหว่าง 9,000 กับ 30,000 อะไรมากกว่ากัน 30,000 อ่ะ 30,000 มาเป็นตัวตั้ง ลบด้วยจำนวนที่หนึ่งที่เรามีอยู่นั่นก็คือ 9,362 การลบไปค่ะ เท่ากับตัวไม่ทราบค่า ตัวไม่ทราบค่าของเราก็คือเอาจำนวนมากลบกับจำนวนน้อยนั่นเอง ทีนี้เรามาทำการลบกัน เริ่มลบที่หลักหน่วยเหมือนเดิมค่ะ เวลาลบเราก็ลบเหมือนเดิม ใช้หลักหน่วยลบหลักหน่วย หลักหน่วยเป็น 0 0 ลบกับ 2 0 ลบกับ 2 0 ลบ 2 ไม่ได้กระจายตัวถัดไป ถัดไป ถัดไปเรื่อยๆ เมื่อเป็น 0 ติดกันทีนี้ก็เอาตัวที่อยู่ด้านซ้ายสุดนั่นก็คือเลข 3 จากเดิมมีอยู่ 3 ก็จะเหลือ 2 เราเคยเรียนกันแล้วถูกไหมคะว่าการกระจายจำนวนทีนี้ จาก 0 ก็จะกลายเป็น 9 เป็น 9 เป็น 9 และสุดท้ายเป็น 10 แบบนี้ค่ะ ถามว่าทำไมถึงเป็น 9 เพราะว่าเป็นยังไงคะ เราจะต้องกระจายให้ตัวที่อยู่ด้านหลังเดิมใช่ไหม เรากระจายแล้วได้ 10 แต่เรากระจายแบบทับซ้อน ก็คือมีการกระจาย 2 รอบ แล้วตัวสุดท้ายก็จะเป็น 10 แบบนี้ค่ะ โอเคมา เริ่มทำการลบกันหาคำตอบ หลักหน่วยจากเดิมที่เป็น 0 ตอนนี้เรามีค่าเป็น 10 ละ 10 ลบ 2 เท่ากับ 8 10 ลบ 2 เท่ากับ 8 นะคะ ต่อมาหลัก 10 หลัก 10 มี 9 9 ลบ 6 เท่ากับ 3 9 นะคะ 9 ลบกับ 6 เท่ากับ 3 ต่อมาหลักร้อย หลักร้อย 900 ลบ 300 เท่ากับ 600 หลักพัน 9,000 ลบ 9,000 เท่ากับ 0,000 และหลักหมื่นไม่มีตัวลบก็ใส่เลข 2 ดังนั้นตัวที่เราไม่ทราบค่าเนี่ยค่ะ ก็คือ 2638 นำ 2638 ไปใส่ในสี่เหลี่ยมหรือตัวไม่ทราบค่าของเรา ดังนั้นโจทย์เรามีอะไรคะ จำนวนไม่ทราบค่าบวก 9,362 ก็ตัวไม่ทราบค่ามาใส่ค่ะ ตัวไม่ทราบค่าของเราก็คือ 2638 บวกกับเท่าไหร่คะ บวกกับจำนวนที่เขากำหนดให้มาก็คือ 9,362 เท่ากับ 30,000 แบบนี้ค่ะนักเรียน เวลาบรรทัดดังนั้นนะคะ ก็คือเอาโจทย์เนี่ยค่ะ ที่เขาให้เราหามาเนี่ยมาเขียน แล้วก็เอาตัวไม่ทราบค่ามาเติมในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยที่เราหาได้มาเติมในช่องของตัวไม่ทราบค่า ดังนั้นคำตอบของเราก็คือเอาจำนวนที่เราไม่ทราบค่ามาตอบ นั่นก็คือ 20,638 ค่ะ ตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วขีดเส้นกั้นเป็นอันเสร็จ1ข้อ ต่อมาให้นักเรียนทำข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 และข้อ 7 หน้า 66 นะคะ นักเรียนลอกตัวอย่าง 2 ข้อแล้วก็ทำ4ข้อที่คุณครูกำหนดค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ